พาเพื่อนๆมาเบิ่งน้ำปลาหวานครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ น้ำตาลปี๊บสองกิโลนะครับเนาะ เอาเป็นปี๊บรองครับเพื่อนๆครับ กิโลหนึ่งนี่ก็ประมาณยี่สิบแปดบาทเนาะครับเนาะ แล้วก็น้ำปลาทิพรสหนึ่งขวดเนาะครับเนาะ เป็นขนาดประมาณเจ็ดร้อยมิลลิลิตรครับเพื่อนครับ แล้วก็พริกเอใส่ครึ่งถุง แล้วอยู่ผมก็ใส่เอ่อผงนัวพร้อมเนาะครับเนาะ ผงปรุงรสอะครับเพื่อนครับ ก็ใส่นิดหน่อย แต่ว่าก็ใส่หลายก็ได้เนาะครับเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบกัน แต่ว่าสูตรที่อยู่ของเฮ็ดขายนี่ก็ใส่บ่หลายครับ เอาแบบนัวๆพอดีพอดีเนาะครับเนาะ เราก็จะนำมาเคี่ยวครับเพื่อนครับ จนกว่าน้ำตาลปี๊บมันจะละลายเนาะครับเนาะ ต้องคอยเบิ่งตลอดครับ ถ้าเราถิ้มไว้นี่บ่มาเบิ่งนี่ เวลาเขาเดือดขึ้นมาเขาจะปูมขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคนอยู่ตลอดครับ อันนี้อยู่ผมก็ใส่กะปิประมาณช้อนแกงหนึ่งครับ เพิ่มความเข้มข้น เพิ่มความนัวเนาะครับเนาะ ง่ายๆ น้ำปลาหวานรสเด็ด อยู่ผมก็เฮ็ดสูตรนี้แหละครับ แล้วก็เอาไปทำเอ่อมะม่วงยำเป็นชุดเนาะครับเนาะ อยู่ผมก็ขายชุดละสามสิบบาทครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้มาสั้นๆ สวัสดีครับ